ลูกหลานทีมงานลูกเจ้าพ่อภูดินในนามของน้องเซเว่น
ลูกเจ้าพ่อภูดินในนามน้องเซเว่นนะครับ
ขอให้ขึ้นสูงลงช้า พัฒนาได้หลาย
บั้งปิดงาน
ปิดงานในมื้อนี้แบบสวยหรูแบบสวยงาม หน้าที่ปัญหาในการของจับเวลา หน้าที่พี่น้องแฟนพันธุ์แท้ เบิ่งคู่บารมี
ฟ้ามืดแล้วนะครับ สลัวสลัวแล้วนะครับ ตอนนี้ 6 โมงกว่าๆ แล้วนะครับ บ่ฮู้ว่ากว่าจักนาทีนะครับ บั้งสุดท้ายครับ ลุงหลอดก็มาไกลนะครับ มาอยู่รถ เอารถไปจอด ย่างโง่กลับมาอีกครับ
6 โมงครึ่ง
6 โมงครึ่งแล้วครับตอนนี้
ขอทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ที่นี่เลย
ที่รี่เลย สุดยอดการเดินทางนะครับผม ที่รี่เลยนะครับ แต่ว่าสิเห็นหรือไม่นะครับ เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับผม แสงเหลือหน่อยมากนะครับผม เอา บั้งไฟหมานมันสิหาอยู่หากินเองมันดอกครับ เอาใจซอยนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์ครับ ลูกเจ้าพ่อภูดินนะครับ น้องเซเว่นนะครับผม ลุงหลอดก็สิเดินทางกลับนะครับ แต่ก็ยังเป็นห่วงอยากถ่ายให้มันจบคลิปนะครับผม ยังโยกอยู่นะครับตอนนี้
เห็นอยู่แล้วว่าขึ้นตรงๆ
ที่ลงมาตรงๆ ก็ขึ้นตรงๆ แต่ลมบนมันปลิวมันไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นรูปจัดๆ นะครับ รอหมุนเป็นรูปจัดๆ นะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าสิหวานเจี๊ยบหรือไม่นะครับ หางดีเหรอ
สูงต่ำปานใด เพราะว่ามันมืดนะ
มันมืดนะครับ บ่ยังได้เห็นดีปานใดนะ เพราะพุ่มภูนี่นะครับผม มันมืดอยู่นะครับ ตอนนี้มันยังมีควันติดน้อยๆ นะครับ มากน้อยส่ำใดโปรดติดตาม 100 ผ่านไป รอลุ้นกันไปครับ สำหรับทีมงานลูกเจ้าพ่อภูดินครับ ในนามน้องเซเว่นนะครับผม ไฟลุกท่วมบั้งบ่เมือที่นั่น <laughs> มืดสู้ไหม มืดสู้ไหม <laughs> FC ทัก FC แซนพันตำนะครับ ตะโกนมานะครับ บอกมื้อนี้กระเป๋าสะอาดนะครับ สะอาดนี่หมายถึงแปนนะครับผม เฮ้อ บ่แม่นจาวนะครับ ไฟลุกท่วมบั้งบึ้มๆ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ตอนนี้ 200 ผ่านไป 10 30 นะครับผม ค่าเกิบค่าบักเงาะนะครับ ตอนนี้มัน 200 กว่าแล้วนิดๆ นะครับผม มาลุ้นกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับทีมงานลูกเจ้าพ่อภูดินนะครับ ให้ความสนใจนำนะครับผม ให้ความสนใจ เอาแล้วยังแบบมันก็พอมองเห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ 240 ผ่านไป เบิ่งกันต่อไปนะครับ ให้ไปเบิ่งนำกันนะครับ มันเบียดมันเสียดจั่งใดก็รอลุ้นกันไปนะครับ ลุงหลอดเอารถไปจอดประมาณ 1 กิโลนะครับ ย่างกลับมานะครับ ย่านรถติด ที่ไหนได้เขาหนีเบิดแล้วนะครับ โอ้โห ฉลาดมากนะครับ สำหรับลุงหลอดวันนี้ ตาเป้าชัดเจนแล้วนะครับผม ตากล้องเลื่อนล่างครับตอนนี้ 270 ผ่านไป ยังรอลุ้นกันอยู่นะครับตอนนี้ ว่าผู้ใดสิเป็นไผนะครับผม สิหวานเจี๊ยบหรือสิขมปานหน่อง หรือสิจาวสะอาด
เบิ่งไปนำกันครับ
300 ผ่านไป อ้าว ตามลงมา 300 พอดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ